อยากจะช่วยยกระดับที่นี่นะคะ ซึ่งที่นี่เรายังไม่ได้เข้ามา ช่วย เขาเรียกว่าอะไรช่วยอัปเกรดในระยะเวลาที่ผ่านมา แต่เราจะอัปเกรดชุมชนแห่งนี้นะคะ ให้เป็นชุมชนที่มีศักยภาพนะคะในการที่จะนำผลผลิตในท้องถิ่นตรงนี้นะคะทำให้เป็นนวัตกรรมที่มีมูลค่าเพิ่ม แล้วทำอาการบ่มเพาะชุมชนแห่งนี้ให้สามารถที่จะเป็นชุมชนที่ดูแลตัวเองได้อย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางกสได้หยิบตรงนี้มาเป็นพื้นที่ที่เราอยากจะเข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งที่นี่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมีศักยภาพในเรื่องของสับปะรดใช่ไหมคะที่ดูแล้วมีเรื่องของสับปะรดที่จะเป็นพืชที่ปลูกเป็นอันดับที่2ที่เยอะที่สุดนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถจะนำองค์ความรู้ที่อาจารย์เขามีงานวิจัยอยู่แล้วเนี่ยมาอัปเกรดได้นะคะ แต่ที่สำคัญวันนี้เราจะมาในเรื่องของปลา วันนี้คือที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์ที่ทำเรื่องของปลาดุกใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะปลาดุกมีเยอะไหมคะ เยอะใช่ไหมคะที่จริงปลาดุกเนี่ยทำอะไรได้บ้าง จริงๆแล้วเนี่ยปลาเนี่ยนะคะ เชียงรายเนี่ยมีศักยภาพเรื่องของปลาอยู่สองประเภท อันที่หนึ่งคือปลานิลนะปลานิลเนี่ยเป็นที่รู้จักและเป็นที่อันดับเยอะเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะของประเทศเรานะคะ แล้วถัดมาที่นี่คือเก่งเรื่องปลาดุกที่จริงแล้วก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ ทีนี้เรื่องของปลาดุกเนี่ยเราจะมีห่วงโซ่ในการช่วยยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ทางท่านกสเนี่ยได้ทำ โมเดลวันนี้เราต้องบอกเลยว่าอันนี้เราทำเพิ่งทำขึ้นมาว่าจะช่วยยังไงนะคะทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยนะคะว่าเราจะยกระดับยังไงนะคะ เราดูเรื่องของต้นทางก่อนนะคะ ต้นทางเนี่ยเราต้องการที่ยกปลาดุกเนี่ยให้เป็นปลาดุกอินทรีย์ก่อน อย่างที่เมื่อกี้ที่เราบอกใช่ไหมคะว่าอาหารเนี่ยจะขายได้ต่อเมื่อว่าเป็นอาหารที่ เป็นอาหารปลอดภัย เป็นอาหารที่ได้รับการยอมรับตามมาตรฐานสากลนะคะ ทีนี้เมื่อมีการยกระดับเป็นปลาดุกอินทรีย์แล้วเนี่ยนะคะจะทำยังไงต่อ ก็คือพัฒนาอาหาร ปลาอินทรีย์เนี่ยจากให้เป็นอะไรอ่ะเป็นอาหารที่ยกระดับขึ้นมานะคะ แล้วมีอาจจะมีวัสดุธรรมชาติใส่เข้าไปผนวกเข้าไปนะอย่างเช่นจะเป็นปลาร้าปลาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ที่เราจะยกระดับขึ้นมานะคะคงจะต้องว่ากันอีกทีนะคะ และที่นี่มีเรื่องของอะไรนะคะ สมุนไพรและเห็ดจากป่าชุมชนใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นอกเหนือจากปลาดุกที่เราจะมายกระดับ อันนี้คือสิ่งที่เขามองไว้ว่าที่นี่มีศักยภาพเรื่องอะไรบ้าง และหยิบตัวนี้ขึ้นมานะคะพอกลางทางปุ๊บแล้วเนี่ยนะคะ ก็ทำ แปรรูปนะแปรรูปอย่างปลานี่ก็อาจจะเป็นเช่น ยกตัวอย่างมาเป็นปลาดุกร้าปลาดุกสมุนไพร แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถแปรรูปเบื้องต้นได้ อย่างเช่นเอาปลาเนี่ยมาทำปลาแดดเดียวนะปลาแดดเดียวแล้วก็ ทำให้มีกระบวนการแพ็กเกจให้สามารถยืดอายุปลาได้ แล้วเอาไปขายใน พวก store ทั้งหลายได้ สามารถส่งไปที่อื่นได้ และมีอายุยืนยาวเกินครึ่งปีถึง1ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้ก็ทำได้นะคะ หรือจะเอาปลาเนี่ยมาทำเป็นปลาป่นผงโรยข้าวนะ หรือเป็นปลาที่เป็นส่วนผสมของน้ำพริก หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะดีไซน์ได้ เพราะว่าทั้ง3มหาวิทยาลัยนะคะ เรามีอาจารย์ที่ทำวิจัยเรื่องการแปรรูปอาหารอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันหนึ่งที่เราเข้ามาวางแผนร่วมกันนะคะ เราจะมาดูว่าตลาดอะไรที่เราจะลุยก่อน เรามาดูก่อนว่าปลาดุกที่นี่มีปริมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วผลิตได้ในช่วงระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วขยายได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้เราต้องมาวางแผนร่วมกันนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ เราก็ สามารถที่จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ เอาไปแปรรูปเป็นอาหารท้องถิ่นเราได้ แล้วทำเป็นอาหารที่เซเว่นก็ทำแบบนี้ สามารถเอาไปแช่ฟรีซแล้วก็สามารถที่จะส่งออกไปที่ไหนๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถแปรรูปได้นะคะ ส่วนปลายทางนะคะ ปลายทางแน่นอนว่าถ้าเราทำผลผลิตให้ทุกท่านดีแล้วนะคะ เป็นอาหารที่มีคุณภาพพรีเมียม สินค้าที่นี่ถูกยกระดับให้เป็นสินค้าที่ทุกคนยอมรับได้ ปัจจัยสำคัญที่สุดคือถ้าทุกท่านไม่เก่ง ทุกท่านขายไม่เป็น ทุกท่านวางแผนไม่ได้ ทุกท่านไม่มีองค์ประกอบในการจะดำเนินเชิงธุรกิจเนี่ย ทั้งหมดที่เราสร้างมาก็ เป็นไงคะ ก็ไม่มีคุณค่า ดังนั้นนะคะ การบ่มเพาะธุรกิจปลายทางนะคะ ซึ่งที่ราชมงคลก็มีศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ ที่แม่ฟ้าหลวงก็มีศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ ราชภัฏก็มี ดังนั้นเราจะมาวางแผนยกระดับชุมชนเนี่ย ให้รู้ทั้งเรื่องการบริหารจัดการองค์กรชุมชนของเรานะคะ ทำยังไงให้เป็นชุมชนที่มีการบริหารเชิงธุรกิจนะคะ ให้รู้ว่าวางแผนทางการเงินยังไง เราจะต้องมีการคำนวณว่าต้นทุนสินค้าเป็นเท่าไหร่ เราจะขายเท่าไหร่ ใครจะเป็นคนขายนะคะ ขายให้ใครบ้าง และตลาดอยู่ที่ไหน เราจะมาเชื่อมโยงกันนะคะ เราจะรู้ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ นี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะ วันนี้นะคะท่านที่ปรึกษากระทรวงเกษตรมานะคะ องค์กรนี้ก็เป็นองค์กรสำคัญที่ช่วยพวกเราในฐานรากของประเทศบ้านเรา เดี๋ยวเราจะทำแผนการยกระดับ AIC พื้นที่จังหวัดเชียงรายให้เป็นระบบนะคะ แล้ววิเคราะห์ว่าตรงเนี้ยนะคะ เราเด่นเรื่องอะไร เราอยากจะยกอะไร เราขาดอะไรนะคะ แล้วเราก็จะนำเสนอท่านอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องการทำอะไรบ้าง สิ่งที่เรามีแล้วสิ่งที่เราขาดนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะทางศูนย์ AIC จังหวัดเชียงรายด้วยความร่วมมือของทุกมหาวิทยาลัยเราจะช่วยกันนะคะ ค่ะ ก็ขอจบ สไลด์ <laughs> ด่วนๆประมาณเท่า